มาหัดคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาหัดคัดปอปลาและผอผึ้งค่ะ เริ่มกันที่ปอปลาก่อนนะคะ ให้น้องๆใช้ความรู้สึกเดียวกับที่เราคัดบอใบไม้ กลมๆอย่างนี้ ลากลง ขยับมาด้านข้าง ลากขึ้น แต่ให้หางของเขายาวขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ กลมๆ ลากลง ขยับมาด้านข้าง และลากหางยาวๆขึ้นไปแบบนี้ อีกครั้งนะคะ กลมๆ ลากลง ขยับ และลากขึ้นไป เราก็จะได้ปอปลาแล้วค่ะ ต่อไปเป็นตัวผอผึ้งนะคะ ให้น้องๆทำหัวกลมๆ อยู่ด้านในนะคะ ลากลง หยักแหลมๆ ขึ้นไปแบบนี้ และลากขึ้น เราก็จะได้ผอผึ้งแล้วค่ะ ลองดูอีกครั้งนะคะ ทำหัวกลมๆไว้ด้านใน ลากลงมาด้านล่าง เฉียงขึ้นแบบนี้เป็นแหลมๆนะคะ แล้วก็ลากขึ้น อีกครั้งค่ะ กลมๆให้อยู่ด้านใน ลากขึ้น อย่างนี้ เราก็จะได้ผอผึ้งแล้วนะคะ หากน้องๆที่ถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ